ครับ มื้อนี้พามาแนะนำนะครับ หม้อเล่สำหรับรถไถนะครับ รถไถนาเดินตามนะครับ ติดเครื่องสูบน้ำนะครับ ต้องใส่หม้อเล่ขนาดไหนนะครับ รถถึงจะบ่หนักนะครับ บ่หนักรถแฮงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มเพลาลอยนะครับ ปั๊มเพลาลอยแรงดันสูงนะครับ แบบบ่ต้องกรอกน้ำนะครับนี่ บ่ต้องกรอกน้ำให้เต็มสายนะครับ กรอกแต่อยู่ในนี่นะครับ อยู่ในชุดเครื่องสูบนี่นะครับ อยู่ในปั๊มเพลาลอยนี่นะครับ แล้วก็ติดเครื่องนะครับ ก็ดูดขึ้นเลย แต่มันจะช้านะครับ แต่ถ้าเรากรอกน้ำให้เต็มสายนะครับ ใส่หัวกะโหลกนะครับ ที่มันปิดน้ำนะครับ บ่ให้น้ำมันย้อนกลับนะครับ ก็กรอกๆ ขึ้นมาให้เกือบเต็มนะครับ แล้วก็ติดเครื่องนะครับ มันก็จะดูดขึ้นได้เร็วนะครับ สำหรับพื้นที่ใดนะครับ ที่บ่มีไฟฟ้านะครับ ใช้เป็นรถไถนะครับ สูบน้ำ มื้อนี้ผมมาแนะนำนะครับ หม้อเล่นะครับ ที่ใช้นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นยันม่านะครับ 8.5 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อเล่ 12 นิ้วนะครับนี่ หม้อเล่ 12 นิ้ว ตัวนี้ 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 8 นะครับ ตัวนี้เพิ่งสั่งมายังบ่ทันได้ใช้งานนะครับนี่ เพราะว่าผมทดลองเบิ่งแล้วนะครับ ได้แล้ว บ่เข้า ครับ จะมีรุ่นนี้นะครับ ครับ 8 นิ้วนะครับ จะลักซ้ำนี้นะครับนี่ ครับ 8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้วนะครับนี่ 8 นิ้วนะครับ ผมลองเบิ่งแล้วนะครับ มันกะดันน้ำได้ดีกว่าหม้อเล่เก่าเดิมๆ ครับ แต่ก่อนมันติดรถไถนะครับ มันจะเป็น 3 นิ้วครึ่งนะครับ ถึง 4 นิ้วนะครับ แล้วแต่ผู้ใช้นะครับ เป็นตัวสำหรับไถนานะครับ เขาจะใช้พวกประมาณ 3-4 นิ้วนะครับ แต่เวลาเอา 3-4 นิ้วมาสูบนะครับ สูบน้ำหด ดันสปริงเกอร์มันดันบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องเร่งเครื่องเกือบจำเลยนะครับ มันจั่งดันได้นะครับ เพราะว่าหม้อเล่มันน้อยนะครับ รอบมันช้านะครับ มันหมุนในรอบช้านะครับ เวลาดันสปริงเกอร์มันบ่ออกนะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่ามันดันสปริงเกอร์บ่ได้นะครับ มันได้แต่สูบน้ำใส่นานะครับ พอดีมาทดลองเบิ่งแล้วมันบ่ได้นะครับ เพราะว่าหม้อเล่ตัวนี้มันน้อยนะครับ หม้อเล่ที่มัน เราใช้ไถนานะครับ มันน้อย เพราะว่ามัน 3-4 นิ้วนะครับ ผมก็เลยสั่งเบิ่ง กะเบิ่งจากยูทูบคือกันครับ ส่วนมากเขาจะใช้เป็น 7 นิ้ว 8 นิ้วนะครับ สำหรับ เครื่องคูโบต้านะครับ คูโบต้ามันรอบช้า มันจะหนักรถนะครับ มันจะเดินเบาบ่ค่อยได้นะครับ มันต้องเร่งให้ได้รอบมันนะครับ มันจั่งบ่ดับนะครับ แต่ว่าสำหรับยันม่านะครับ มันจะรอบมันจัดนะครับ เร่งเดินเบาส่ำระดับหนึ่งนะครับ ส่ำประมาณจอดใส่เกียร์ว่างนี่นะครับ ตัวนี้มันสามารถไปสูบน้ำได้นะครับ บ่หาแต่เร่งเครื่องแฮงนะครับ ผมก็เลยทดลองสั่งเอาไอ้หม้อเล่ 12 นิ้วนะครับ มาใส่ มันก็สูบได้นะครับ แต่ว่ามันหนักรถนะครับ มันหนักรถเพราะว่าหม้อเล่มันใหญ่เกินนะครับ เวลาเดินเครื่องเบานะครับ มันหนักรถแล้วมันเฮ็ดให้หม้อน้ำมันร้อนเร็วนะครับ ต้องเติมน้ำอยู่ตลอดนะครับ บ่เกิน 30 นาทีนะครับ ต้องเติมน้ำนะครับ ก็เลยสั่ง 8 นิ้วมาลองนะครับบัดนี้ 8 นิ้วเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับ มันต้องเร่งเครื่องกายเครื่องไปนะครับ ต้องเร่งเครื่องเร็วนะครับ ถ้าแบบนั้นมันจะเปลืองน้ำมันนะครับ เปลืองน้ำมัน แต่ว่าเครื่องบ่หนักนะครับ แต่ว่ามันเปลืองน้ำมัน ผมก็เลยเอา 10 นิ้วมานะครับ คิดว่า 10 นิ้วมันน่าจะได้นะครับ เพราะว่าถ้า 10 นิ้วนี่แนมเบิ่งนะครับ มันก็จะน้อยกว่า 12 นิ้วอยู่บ่หลายนะครับ เวลาเร่งเครื่องก็จะเร่งเครื่องกว่าไอ้ 12 นิ้วอยู่นะครับ แต่ว่ามันข้อดีคือคิดว่าบ่น่าจะหนักรถนะครับ เพราะว่ารอบเครื่องมันได้นะครับ รอบเครื่องมันได้ มันบ่หนักรถ แล้วก็น้ำมันจะบ่ได้เติมดู๋นะครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้เบิ่งนะครับว่า 12 นิ้วนี่นะครับ เวลาเร่งเครื่องนะครับ ดันสปริงเกอร์ เสียงมันจะเป็นจั่งใดนะครับ เพื่อผู้ที่กำลังอยากปลูกสวนนะครับ อยากเอาไปใช้งานนะครับ แต่ว่าบ่รู้หม้อเล่นะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมานี่ใช้งานแค่บ่ถึงฮอดชั่วโมงนะครับ ตัว 8 นิ้วนี่บ่ถึงชั่วโมง รอบมันต้องเร่งเครื่องแฮงนะครับ น้ำมันจั่งออกนะครับ ตัว 12 นิ้วก็เพิ่งใช้งานโดนเติบนะครับนี่ 12 นิ้วน่าจะได้ใช้งานมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันจะหนักรถนะครับ มันต้องเติมน้ำตลอดนะครับ แต่ว่าน้ำมันบ่ค่อยเปลืองปานใดนะครับ เดี๋ยวต้องลองเบิ่ง 10 นิ้วนะครับ 10 นิ้วว่ามันจะหนักรถบ่นะครับ เพราะว่ามันต้องเติมน้ำตลอดนะครับ ก็เลยต้องซื้อมาใช้นะครับ แต่ละหม้อเล่นี่ก็หลายราคานะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 800 นะครับ 800 กว่าบาท ตัวนี้ก็ 700 กว่านะครับ ตัว 8 นิ้วนี่ก็ 500 นะครับนี่ ซื้อมา ถ้าเป็นสูบน้ำใส่นาข้าวนะครับ 12 นิ้วจะดีนะครับ เพราะว่าเราสูบปล่อยเราเร่งเครื่องได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกสปริงเกอร์มันเร่งเครื่องแรงบ่ได้นะครับ เพราะว่าใช้จำนวนหัวที่บ่หลายนะครับ ใช้อยู่ที่ 7-8 หัวนะครับ ผมก็เลยเอา 10 นิ้วนะครับ เพื่อบ่ให้มันหนักรถนะครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ชมนะครับ นะครับ เดินเบาได้ประมาณส่ำนี้นะครับนี่ ครับ เครื่องมันก็จะหนักนะครับ หม้อน้ำมันก็จะร้อนเร็วนะครับ เพราะว่าไอ้ใบพัดลมมันรอบมันบ่จัดนะครับ มันระบายความร้อนได้ช้านะครับ ตัวนี้หม้อเล่ใหญ่ข้อดีนะครับ ก็คือมันหมุนรอบเดียวนะครับ มันจะผลักหม้อเล่น้อยได้สามสี่รอบได้เลยนะครับนี่ เป็นหยังคือต้องเพิ่มวินที่ใหญ่นะครับ หม้อเล่ใหญ่ เพื่อเอาความใหญ่ไปผลักตัวน้อยนะครับ มันจะดันสปริงเกอร์ได้นะครับ บางคนบ่รู้นะครับว่ามันบ่แม่นปั๊มแรงดันนะครับ ตัวนี้มันเป็นไอ้ใบพัดเปิดนะครับ มันจะเป็นใบพัดใหญ่ๆ นะครับ ถ้าพวกแรงดันไอ้ที่เขาใช้ติดรถน่ะ มันจะเป็นใบพัดปิดนะครับ รูน้อยๆ นะครับ คือใบพัดไอ้ปั๊มหอยโข่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็สามารถดันได้คือกันนะครับ ตัวนี้มันเป็นแรงดันสูงคือกันนะครับนี่ ตามที่เขาลงขายนะครับ ซื้อจากลาซาด้านะครับ ครับ ใช้หม้อเล่ใหญ่นะครับ ผลัก ครับ ระดับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเดินเบาได้นะครับ ถ้าคูโบต้ามันจะดับเลยนะครับ ถ้าเร่งเครื่องส่ำนี้ แต่ยันมามันบ่ดับนะครับ ผมต่ออยู่ที่เจ็ดหัวนะครับ ถ้าอยากต่อเพิ่มเป็น 10 หัว เราก็เร่งเครื่องขึ้นนะครับ เร่งเครื่องขึ้น สปริงเกอร์เป็นสปริงเกอร์ไอ้ดัดแปลงนะครับ แกกร่องให้มันขยายรูนะครับ แล้วก็ถอดตัวอุดที่อยู่ขาเตะออกนะครับ ถอดออกเลยนะครับ ปล่อยให้รูมันโล่งนะครับนี่ น้ำมันจะออกแฮงแล้วก็เป็นละอองฝอยนะครับ ตัวนี้เป็นสปริงเกอร์นะครับนี่ สปริงเกอร์ พื้นที่ 11 ไร่นะครับ ข้าวโพดปลูก 789 นะครับ มีอยู่สองแบบนะครับ สปริงเกอร์กับสายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดจะเปิดไว้กลางคืนนะครับ เพราะว่ากลางคืนบ่ต้องย้ายสปริงเกอร์นะครับ ตอนกลางคืนก็เปิดเป็นน้ำหยดนะครับ ตอนกลางเว็นแดดๆ เราก็ย้ายสปริงเกอร์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันหนาวนะครับ จั่งบ่หนาว ตะกร้าของผมจะใช้ได้สองระบบนะครับ มีไฟฟ้านะครับนี่ ไฟฟ้าสำหรับปั๊มหอยโข่งนะครับ ถ้าอยากใช้ไฟฟ้านะครับ เราก็เปิดใช้งานไฟฟ้านะครับ โดยการสลับวาล์วอยู่นี่นะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วนะครับ วาล์วตัวนี้มาจากปั๊มน้ำหอยโข่งตัวนั้นนะครับ 2 แรงนะครับ 2 นิ้ว 2 แรง ตัวนี้ก็ออกมาจากไอ้เครื่องสูบน้ำท่อ 3 นิ้ว มาลดเป็น 2 นิ้วนะครับ ผมต่อเชื่อมกันไว้ สามารถเปิดได้สองแบบนะครับ นี่ก็คือหม้อเล่ 12 นิ้วนะครับ ระดับเสียงก็ประมาณส่ำนี้นะครับ บาดนี้ผมจะถอดออกนะครับ ถอดออกมาใส่เป็น 10 นิ้วนะครับ ตัว 8 นิ้วนี่ผมบ่ได้ลองให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าสำหรับยันม้านะครับ มันน้อยเกินไปนะครับ น้อยเกินไป ถ้าคูโบต้านี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คูโบต้า คูโบต้าถ้า 10 นิ้วมันจะหนักแฮงนะครับ ให้ใช้อยู่ประมาณ 8 นิ้ว สำหรับเครื่องไอ้ 8-9 แรงนะครับ คูโบต้า ถ้าเป็นยันม้า 10 แรงขึ้นไปนะครับ ใส่หม้อเล่ 12 นิ้วได้นะครับ แต่ถ้า 8.5 นะครับ ผมคิดว่าหม้อเล่ 10 นิ้วน่าจะพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ แล้วก็จะติดเครื่องให้เบิ่งนะครับ ว่า 10 นิ้วมันจะใช้งานได้ดีบ่นะครับ ครับ หม้อเล่ 10 นิ้วนะครับนี่ ระดับเครื่องเร่งส่ำเก่านะครับ แต่ว่าเครื่องมันม่อนกว่าเก่านะครับนี่ เครื่องมันม่อนกว่าเก่านะครับ มันบ่หนักรถนะครับ เบิ่งหั้นหม้อเล่ 12 นิ้วนะครับ เสียงมันจะหนักรถนะครับ แต่ว่าเร่งส่ำกันนะครับ เสียงมันจะดังตึบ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 นะครับ ทรงจะดับกระเทือนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เร่งส่ำเก่านะครับ แต่ว่าเสียงมันม่อนกว่าเก่านะครับ สายพานก็บ่ค่อยเข่งปานใดนะครับ ตัว 12 นิ้วเข่งบ่ได้นะครับ ถ้าเข่งสายพาน เครื่องเวลามันหนักน้ำมันจะดับเลยนะครับ มันดันบ่ไป เพราะว่ามันแค่ 8 จุดแรงนะครับ เครื่องไอ้รถไถ แต่ว่าตัวนี้ 10 นิ้วนะครับ พอดีเลยนะครับ ก็สายพานก็สามารถเข่งได้อีกนะครับ เลื่อนปั๊มลงไปอีกให้มันเข่งๆ ก็ได้นะครับ บ่ต้องให้มันฟรีแฮงนะครับ ถ้ามันฟรีรอบมันจะเปลืองสายพานนะครับ แล้วก็น้ำมันก็จะออกบ่ดีปานใดนะครับ ครับ สปริงเกอร์ก็ออกส่ำเก่านะครับนี่ ข้อดีของรถไถนานะครับ ก็คือถ้าต้องการเพิ่มหัวนะครับ เราก็เร่งเครื่องขึ้นอีกนะครับ เร่งเครื่องเอานะครับ ข้อเสียก็คือได้เติมน้ำมัน <laughs> ครับ ข้อเสีย แต่ว่าไฟฟ้าบ่ได้เติมน้ำมันนะครับ แต่ว่าก็เสียค่าไฟคือเก่านะครับ สำหรับพื้นที่ใดที่บ่มีไฟฟ้านะครับ เราเอาอีแต๊กหดเอาก็ได้นะครับ สำหรับยันม่านะครับ 8.5 แรง แนะนำเป็นหม้อเล่ 10 นิ้วนะครับ สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้ซื้อมาใช้งานนะครับ สำหรับผู้ที่คิดว่าจะซื้อใช้นะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าหม้อเล่จักนิ้วนะครับ ผมก็ได้ทดลองสามอย่างนะครับ ก็เบิดเงินไปหลายเติบนะครับนี่ ซ้ำจะได้โตที่มันลงโตนะครับ มันจะเป็นชุดแปลงของเขานะครับ ชุดแปลงมันจะเป็นชุดของแกนเพลานะครับ แกนเพลานี่นะครับ นี่ ตัวนี้เป็น 1.1/4 นะครับ รูเพลามันก็ขนาดนี้นะครับ รูเพลาก็ถ้าคิดเป็นไอ้นี่ก็ประมาณนิ้ว 2 นะครับ ถ้า 1.1/2 นั่น มันจะเป็นนิ้วเคิ่งนะครับ ครับ รูเพลามันต่างหากครับ มันจะเป็นคนละชุดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถิ่มลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการอยากซื้อนะครับ หรือถ้าสนใจ 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้วก็เพิ่งใช้งานมาถึง 30 นาทีนะครับนี่ ครับ ซื้อมาใช้แล้วมันเร่งเครื่อง ต้องเร่งเครื่องแบบกายเครื่องไปเลยนะครับ มันจั่งได้สำหรับยันม่านะครับ แต่ถ้าคูโบต้านะครับ มันจะพอดีนะครับ ถ้าสนใจก็ส่งให้ได้นะครับ ประมาณ 500 บาทนะครับนี่ เพราะว่าผมบ่ได้ใช้งานนะครับ ถ้าใช้ก็อาจจะเป็น 10 นิ้วกับ 12 นะครับ 12 นิ้วคือสูบน้ำใส่นาข้าวนะครับ ของผมมันเป็นท่อ 3 นิ้ว รถ 2 นิ้วนะครับ มันก็เลยใช้ 12 บ่ได้ เพราะว่ามันต้องเร่งเครื่องแฮงแล้วมันไปดันท่อน้อยนะครับ มันเฮ็ดให้ท่อน้ำมันหลุดนะครับ ขนาดทากาวยังบ่อยู่นะครับ ผมก็เลยต้องเอามาใส่ 10 นิ้วนะครับ เพื่อดันสปริงเกอร์นะครับ เครื่องมันก็จะเดินสะดวกนะครับ หม้อน้ำมันบ่ฮ้อนเร็วนะครับ เวลาสูบน้ำผมจะเปิดหม้อน้ำไว้ครับ เพื่อให้เขาระบายความร้อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็พามา เบิ่งนะครับหม้อเล่รุ่นใดมันจั่งลงตัวกับไอ้เครื่อง ยันมานะครับ 8.5 แรงนะครับ ก็ได้อยู่ที่ 10 นิ้วนะครับลงตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ตอนนี้ใส่7หัวนะครับ ถ้าใส่8หัว9หัวนะครับ10หัวเราก็เร่งเครื่องขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ระดับเครื่องที่ผม ตั้งให้ชมนะครับเร่งให้เบิ่งหันนี่นะครับ เร่งเครื่องกะ บ่แห้งนะครับเร่งเครื่องเดินเครื่องเบานะครับ ธรรมดา